ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 11 นะครับ เดี๋ยวมาดูราคาล่าสุดในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับว่าน่าซื้อไหม แล้วก็ซื้อแบบไหนคุ้มที่สุด เดี๋ยวในคลิปนี้สรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะครับ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้เรานำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเดือนธันวาคมนะครับ เดือนสุดท้ายแล้วของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันด้วย iPhone 11 ที่ก็มีการลดราคาให้เหมือนเดิมนะครับ ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 11 นะครับ เดี๋ยวมาดูราคาล่าสุดในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับว่าน่าซื้อไหม แล้วก็ซื้อแบบไหนคุ้มที่สุด เดี๋ยวในคลิปนี้สรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับจัดจำหน่ายโดยทาง Apple มาขายผ่านทาง Lazada นะครับ iPhone สิบเอ็ด without adapter นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย จากราคาปกติ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ลดราคาล่าสุดเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด หก สี ความจุมี หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับสินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง ร้านนี้จัดจำหน่ายโดยทาง Banana ไอ ที นะครับมาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน Lastmore จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ลดราคาล่าสุดเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่ว่ามีเหลือเฉพาะสีดำเท่านั้นสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ iPhone 11 นะครับมีขายทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เครื่องโมเดลไทยนะครับแต่ว่าร้านนี้เป็นประกันร้านมีให้ หนึ่ง ปี ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้มีให้เลือกทั้งหมดประมาณหกสีสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันแล้วก็มีประกันจากร้านให้หนึ่งปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 11 ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับราคาโดยรวมก็จะประมาณนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับถ้าเป็นเครื่องไทยก็ซื้อได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับชอบแบบไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับส่วนราคาจาก Shopee นะครับไปดูกันที่ร้านแรกจัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio เซเว่น สำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยมีประกันจากศูนย์ Apple ให้หนึ่งปีนะครับจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สิบเดือนนะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีตอนนี้มีเหลือสองสีเท่านั้นนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีขาวสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในสิบห้าวันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่งปีอีกร้านหนึ่งจัดจำหน่ายโดยทางร้าน iStudio นะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทย New Model นะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์มีเหลือเฉพาะสีดำนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับส่วนร้านสุดท้ายจาก Shopee สำหรับ iPhone 11 เป็นเครื่องไทยมือหนึ่งนะครับมีขายสองความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สั่งซื้อร้านนี้มีฟิล์มกระจกแล้วก็มีเคสแถมให้ด้วยนะครับราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับจัดส่งให้ฟรีมีให้เลือกสองความจุในส่วนของสีมีสี่สีนะครับสีดำสีขาวสีม่วงแล้วก็สีแดงท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ของ Shopee ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดนะครับในช่วงต้นเดือนธันวาคมสำหรับ iPhone 11 จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับท่านชอบของร้านไหนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปดูรีวิวการสั่งซื้อเพิ่มเติมก่อนได้นะครับถ้าสนใจค่อยทำการสั่งซื้อในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้งสามค่ายมือถือก็มีโปรโมชั่นใหม่มาให้ได้เลือกซื้อกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H สำหรับ iPhone 11 มีขายสองความจุนะครับหกสิบสี่แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ในส่วนของสีมีประมาณห้าสีราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับโปรเน็ตรายเดือน ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ลดให้อีก หนึ่งพัน บาท เหลือประมาณ หกพันห้าร้อย บาท มาดูรายละเอียดของราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทกันนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อได้ราคา เจ็ดพันห้าร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับส่วนค่าโทร หนึ่งพัน นาทีโทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อได้ราคา เก้าพันสามร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท สัญญา สิบสอง เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร เจ็ดร้อย นาทีโทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันโปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะครับสัญญาในการใช้งานก็ สิบสอง เดือนเหมือนกันอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ แปดสิบ กิก ส่วนค่าโทร สามร้อย นาทีนะครับแต่ว่าไม่ได้โทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า แล้วก็ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่สองเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 11 ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตอนนี้มีเหลือเฉพาะสีดำนะครับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรนี้เป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน สาม แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับถัดมาตรงกลางก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย บาท สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทนะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน แล้วก็โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปซื้อได้เลยนะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาสำหรับ iPhone 11 เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 11 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท โปรเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับท่านที่ใช้เบอร์แบบรายเดือนอยู่แล้ว ซื้อได้ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ สี่พัน นะครับส่วนคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ก็ซื้อได้ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหมือนกัน ค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน บาท โปร ais Best Buy สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนก็ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เครื่องเปล่าจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ลดราคาพิเศษนะครับเหลือ หนึ่งหมื่ หกพันสี่ร้อย บาท นี่ก็จะเป็นรายละเอียดแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านค่าย ais นะครับ มีหลายโปรให้เราเลือกชอบแบบไหนสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตสำหรับการซื้อ iPhone 11 ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับ ชอบแบบไหนเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปซื้อได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของค่าย True dtac รวมไปถึงของ ais นะครับ รายละเอียดของราคาล่าสุดโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ